สว่านบัสเลสไร้แปรงถ่านรุ่นใหม่ที่คนชอบจะคุ้มค่าไฟกว่าสว่านแปรงถ่านรุ่นเก่าไหม เริ่มยกที่หนึ่ง รอบลอย เปิดด้วยสว่านแปรงถ่านรุ่นเก่าผู้มาก่อนในเกียร์สองกดสุด หนึ่งพันสี่ร้อย กว่ารอบใช้ไฟ เจ็ดสิบ วัตต์ ต่อมาสว่านบัสเลสไร้แปรงถ่านรุ่นใหม่ผู้ท้าชิง เกียร์สองกดสุด หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่ารอบใช้ไฟ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ สรุปยกที่หนึ่ง สว่านแปรงถ่านรุ่นเก่าใช้พลังงานน้อยและได้รอบมากกว่าจึงชนะไปในยกแรก รอบลอยที่เปรียบเสมือนพูดมากทำงานหลอก ต่อมายกที่สอง รอบโหลดทำงานจริง เริ่มด้วยผู้ชนะในยกแรกสว่านแปรงถ่านรุ่นเก่าที่เกียร์สองกดได้นิดหน่อยระบบตัดไม่ไหวแรงหมด แต่ด้วยความเก่ามีอำนาจจึงเปลี่ยนกฎถ้ามีโหลดต้องใช้เกียร์หนึ่ง กดสุด สองร้อยแปดสิบห้า รอบใช้ไฟ หนึ่งร้อยหกสิบห้า วัตต์ ปั่นไฟได้ ยี่สิบสี่ วัตต์ จากนั้นสว่านแปรงถ่านรุ่นเก่าจึงตั้งเป็นกฎคนอยู่เป็น ว่าถ้าหากมีโหลดต้องเกียร์หนึ่งและใช้ไฟ หนึ่งร้อยหกสิบห้า วัตต์ ให้สว่านบัสเลสต้องปฏิบัติตาม เกียร์หนึ่งกดแค่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า วัตต์ ได้ สองร้อยหกสิบสาม รอบ ปั่นไฟได้ ยี่สิบสอง วัตต์ เมื่อผลออกมาเงี้ย สว่านแปรงถ่านรุ่นเก่าก็ชนะไปอีก เพราะใช้ไฟเท่ากัน แต่ได้รอบกับปั่นไฟได้มากกว่า แต่ถ้าไม่ติดกฎเกียร์หนึ่งและ หนึ่งร้อยหกสิบห้า วัตต์นี้ สว่านบัสเลสสามารถปั่นโหลดได้ในเกียร์สอง กดสุด แปดร้อย รอบที่ ห้าร้อยสิบ วัตต์ ศูนย์จุดหกแปดสาม แรงม้า ที่แรงบิดไฟออกมา หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ มากกว่าสวแปรงถ่านรุ่นเก่าถึง ห้า เท่า ส่วนการใช้พลังงานที่มากกว่า สว่านบัสเลสเขาก็มีแบตเตอรี่ที่สดใหม่ มากกว่าสว่านแปรงถ่านรุ่นเก่าที่แบตน้อยกดหลับเดินสะดุด ส่วนความคุ้มค่าด้านราคาลองไปเช็คที่ลิงก์ใต้คลิป สวัสดีครับ HedJay สารพัดสร้างนวัตกรรมแบบบ้านบ้าน